เรื่องเล่าคืนนี้กับฟุตบอลที่น่าสนใจ หนึ่ง คู่ครับ อยู่กับผมครับเสือซัลโวฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามี หนึ่ง คู่ครับนะครับหนึ่งคู่นี้นะครับคู่ระหว่างอัลคูลูดครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอัลฮิลาลนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมเลือกเชียร์ที่ทีมเยือนครับอย่างอัลฮิลาลนะครับเงื่อนไขวันนี้อาจจะแรงไปหน่อยนะครับอย่างต่ำๆสองประตู ผมว่ามีเห็นแน่นอนครับทางด้านของอัลฮิลาลเพราะว่าผลงานที่จะเจอกันมาครับก็นะครับเจอทางด้านของอัลฮิลาลนะครับเก็บใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเสียประตูเนี่ยนะครับทางด้านของอัลคูลูดเนี่ยเสียประตูอย่างต่ำ สองสาม ประตูเป็นต้นไปนะครับมองว่าอัลฮิลาลในค่ำคืนนี้ครับกองหน้าของเขาผมว่าหวังได้แน่นอนครับด้วยผลงานของเจ้าบ้านอย่างอัลคูลูดเนี่ยนะครับแพ้มาในบ้านของเขาเนี่ยถือว่าเสียประตูต่อเกมค่อนข้างเยอะมากนะครับ สองสาม ประตูต่อเกมเลยนะครับส่วนทางด้านของอัลฮิลาลนะครับเกมนอกบ้านของเขาก็ถือว่ายังน่าไว้ใจครับเก็บชนะได้ต่อเนื่องอย่างต่ำๆสองประตูเป็นต้นไปครับต่อเกมที่เขาทำประตูได้นะครับแค่หวังว่ากองหลังของอัลฮิลาลจะสามารถยันทางด้านของอัลคูลูดได้นะครับมองว่ากองหน้าของอัลฮิลาลครับจะสามารถสร้างอันตรายให้กับทางด้านของอัลคูลูดแน่นอนครับมองว่าในค่ำวันนี้อัลฮิลาลจะบุกมาเก็บสามแต้มอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง สาม ประตูครับเลือกเชียร์ที่อัลฮิลาลได้เลยครับส่วนใครจะได้เพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ท่านรูปโปรไฟล์ครับ @ss หกสาม ที่บ้านเขียวครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับที่บ้านเขียวของเรานะครับมีมากกว่าหน้าช่องแน่นอนครับนะครับในช่องของเรานะครับสดชื่นแน่นอนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ